วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเสริมความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับกันก่อนนะครับในเรื่องว่าทำไมนะครับพระเราถึงหลุดแกนนะครับพอดีมีเพื่อนๆประสบปัญหานี้นะครับหลายท่านก็เลย อยากจะเอามาแนะนำนะครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราปฏิบัติไม่ตรงตามจุดลักษณะนี้นะครับเปอร์เซ็นต์การหลุดแกนของเรายังมีเยอะนะครับเพื่อนๆอันดับหนึ่งเหตุผลก็คือแกนมันหลวมเกินไปนะครับคือมันไม่แน่นนั่นเองนะครับตอนที่เราตะไบนะครับ แล้วอันดับสองก็ ตะไบไม่ได้ฉากนะครับ เวลาเราตะไบนะครับ เราควรให้ตะไบกับเจ้าตัวแกนเนี่ยได้ฉากกันนะครับแล้วก็ส่วนมากนะครับจะเป็นด้วยเหตุผลแกนแกนกลางน่ะบางเกินไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวลง นะครับผมจะเอาทฤษฎีมาให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ในกรณีสมมุติว่าเราวาด วาด พระนะครับลงในแกน คือวาดชิดๆอย่างนี้แล้วแหละ สมมุติว่านี่เป็นแกนกลางนะครับ ถ้าพระหนาประมาณนี้นะครับเหรียญปกติ เราควรเริ่มที่ใช้แกนสามมิลนะครับเพื่อนๆ ครับปกติผมจะใช้แกนสามมิลเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าซึ่งมีความทนทน แล้วก็ ช่วยยึดเกาะนะครับลดการหลุดแกนได้เยอะนะครับ นี่ครับ ให้เราเลื่อยนะครับเข้ามาวงในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่านะครับเราเลื่อย ไม่แม่นนะครับให้เลื่อยห่างๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่มันจะเหนื่อยตอนเราตะไบแค่นั้นเองแต่มันปลอดภัยนะครับสำหรับมือใหม่คือเลื่อยห่างๆออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับประมาณครึ่งมิลนะครับเพื่อน ถ้าเราฝึกใหม่นะครับเลื่อยห่างออกจากเส้นหนึ่งมิลไปเลยครับยอมเหนื่อยไปก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆก็ค่อยขยับเข้าขยับเข้าเอานะครับ นะครับอันนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าเลื่อยลักษณะนี้แล้วนะครับ นะครับมันก็ ต้องค่อยๆใช้ ความ ประสบการณ์นะครับเพื่อนๆจะรู้เองว่าเราควรเลื่อยทิ้งไว้ประมาณไหนนะครับเบื้องต้นก็คือถ้าเริ่มใหม่เนี่ยให้เลื่อยมาหนึ่งมิลเลยนะครับ พอเราฝึกใหม่นะครับเรา ค่อยๆตะไบเข้าหาเส้นเอานะครับเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวบางทีเราเลื่อยเอียงเข้านะครับเอียงเข้าไปในแกน ซึ่งเราเลื่อยไม่ตรงเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียนะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อยได้ระดับนี้เราใช้ตะไบหยาบลงก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับคลิปนี้นะครับจุดเริ่มต้นนะครับจุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับถ้าเราเราเริ่มต้นได้ดีทำความเข้าใจได้ดีนะครับอนาคตเพื่อนๆจะทำงานออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ตามด้วยตะไบละเอียดนะครับ นี่ครับจุดสำคัญเลยนะครับก็คือว่า อย่าให้เข้าไปในเส้นเด็ดขาดนะครับเพื่อป้องกันนะครับพระหลวมเพราะเรายังเหลืออีกสองขั้นตอนนะครับเพื่อนเพราะว่า หนึ่งตะไบสองขัดกระดาษทรายอ่าอีกขั้นตอนนึงก็คือ ทำแกนใสนั่นเอง โดยการยิงไฟฟู่กับการขัดผ้านะครับ ส่วนในกรณีเจ้าตัวขัดผ้าเนี่ยมันจะ ไม่ทำให้แกนเนี่ยบางลงนะครับแต่ไฟฟู่นะครับมันมีส่วนทำให้แกนเรานะครับหลวมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเผื่อให้ดีนะครับว่างานนี้เราจะใช้การขัดผ้าหรือใช้การยิงไฟฟู่ถ้าเพื่อนๆใช้การยิงไฟฟู่ก็ต้องเผื่อไว้ มากกว่าการขัดผ้านั่นเองนะครับเพราะการขัดผ้ามันไม่สามารถ ทำให้แกนเรามันบางลงไปได้นะครับแต่ไฟฟู่นี่ได้เรื่องเลยนะครับแกน ครับ แต่ทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของ การทำใสเราก็มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ เราไม่ใช่ว่าเลื่อยแกนเนี่ยให้มันเป็นเส้นๆหยักๆไว้นะครับเพื่อที่จะไว้รัดเหรียญหรือว่ารัดชิ้นงานเรานะครับอย่างนั้นทำไม่ถูกนะครับเราต้องทำแกนให้มันใสนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนปล่อยให้มันเป็นเป็นฟันนะครับเราถ้าในกรณีแกนทึบมันก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นแกนใสเราจะปล่อยให้เขาเป็นฟันเป็นเขี้ยวไว้ล็อกองค์พระเนี่ยไม่ถูกทางนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องทำแกนเราให้มันฟิตเท่านั้นเองนะครับทำแกนเราให้มันฟิตให้มันแน่นนะครับให้มันสมดุลมันไม่ถึงกับฟิตมากถ้าฟิตมากมันก็จะทำให้ มีส่วนโก่งส่วนอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับในกรณีสมมุติถ้าเหรียญอย่างนี้เหรียญนี้ประมาณสองมิลนะครับ อย่างเหรียญทั่วไปนะครับมาตรฐานจะประมาณนี้นะครับสองมิลประมาณนี้แล้วเราควรจะใช้แกนสามมิลนั่นเองนะครับเพราะว่าเผื่อการเดินในลักษณะค่อมหูห่วงนะครับค่อมหูห่วงไป ถ้าเดินในลักษณะค่อมหูห่วงแกนจะต้องหนากว่าหูห่วงนั่นเองนะครับ เพราะมันจะเป็นการเดินที่ให้น้ำยาไม่เข้าแกนนะครับในส่วนถามว่า สองจุดห้า มิล สอง มิลสามารถเข้าล็อกได้ไหมโดยไม่ให้หลุดแกนทำได้นะครับทำได้แต่ว่าเรามันจะต้องแน่นจริงๆนะครับและเพื่อนๆจะต้องตะไบนะครับให้มันได้สันนะครับก็คือว่าให้มันได้ฉากนะครับอย่าให้มันเอียงนะครับถ้าเอียงมีการบิดตัวนะครับมีการบิดตัวในช่วงใช้งานมันก็จะทำให้พระเราหลุดแกนได้นั่นเองนะครับ อันนี้คืออะคริลิกสองมิลนะครับเมื่อเทียบกับองค์พระมันจะเสมอกันอย่างนี้ถ้าเดินแบบเปิดบล็อกแบบค่อมไปนะครับการเดินน้ำยาทะลักเข้าหูห่วงได้นะครับ แล้วนี่สมมติถ้าเป็นสามมิลนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีแรงยึดเกาะที่ดีแล้วพระจะอยู่ในส่วนของกลางแกนมันจะมีส่วนที่เลยออกมาด้านละนิดด้านละหน่อยนั่นแหละครับ จะเป็นส่วนที่ ช่วยพยุงให้พระเราหลุดแกนได้ยากขึ้นนะครับแล้วเวลาเราทำแกนแบบรัดๆนะครับ นะครับแล้วก็ได้ฉากนะครับ ทำแบบ แบบนี้เวลาเราลนไฟ ให้อะคริลิกแกนกลางเราอ่อนๆใช่ไหมครับพอเราลงลนไฟให้แกนกลางอ่อนเนี่ยเวลาเรารัดเข้าไปเนี่ย เขาจะไปรัดเอาตาม ซอกเจ้าตัวตัดของเหรียญนะครับ เขาจะไปรัดเอาเจ้าตัวตัดแล้วมันจะทำให้ส่วนนี้ ช่วยในการ ยึดนะครับให้เหรียญเราเนี่ย ไม่ดิ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูเจ้าเหรียญนี้นะครับ ครับ ถ้าแกนบางนะครับถ้าแกนบาง เราต้องซ้อร่องช่วยนะครับเพื่อนๆอย่างสมมุติที่ว่าแกน พระที่ลูกค้าแขวนแบบ เปลือยๆมาแล้วแกนมันเหลือนิดเดียวนะครับมันมีสองวิธีนะครับ วิธีหนึ่งก็คือซ้อร่องวิธีหนึ่งก็คือ เราต้องรัดแบบ แบบแน่นมากเลยนะครับคือลนแกนให้อ่อนๆแล้วรัดแน่นๆเข้าไปแล้วเดี๋ยวอะคริลิกเวลามันรัดตัวยุบมามันจะเป็นร่องของมันเองนะครับ แล้วเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วเนี่ย เราควร เอาพระนะครับ ห่อใส่ถุงซิปนะครับแล้วก็แช่เย็นนะครับแช่เย็นให้เขาเย็นนั่นเองนะครับแล้วเราก็ ช่วงที่เราเข้าแกนแล้วเอาออกมาแล้วก็ ลนแกนร้อนแล้วก็เข้าปุ๊บเดียวนะครับ ความเย็นที่มีอยู่ในตัวพระตะกั่วเนี่ยเขาจะช่วย ทำให้ตะกั่วนี้ไม่อ่อนนุ่มนะครับแล้ว แกนเราจะสามารถรัดพระตะกั่วได้ และอยู่ดีด้วยนะครับเพราะว่าตะกั่วนี่เขาโดนความร้อนเขาเขามักจะอ่อนตัวนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราแช่เย็นแล้วปัญหาการอ่อนตัวมันก็ลดลงไปได้เยอะนะครับเพื่อนๆ ครับ แต่ส่วนการเปิดบล็อกนะครับแล้วก็ อย่าซื้อนะครับ ถ้าอยากเก่งเพื่อนๆต้องเปิดเองนะครับบล็อกมีหลากหลายนะครับหลากหลายรูปแบบ ก็ควรเปิดเองนะครับ ตัวนี้มันจะขาดไม่ได้เลยนะครับผมจะเสริมให้สำหรับเจ้าสูบ มอไซค์นะครับสูบลม ที่เป็นตัวเหยียบนะครับมันสำคัญนะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมถ้าไม่ได้ตัวนี้ดันนูน หนึ่งจุดห้า มิลหรือ สอง มิลไม่ขึ้นแน่นะครับสำหรับฝาหนาๆ นะครับตัวท็อปเรานะครับ ซื้อร้อยเดียวเลยครับเพื่อนๆมันจะช่วยจบปัญหานะครับ เรามีแอร์ปั๊ม เรามีสูบเท้านะครับ <coughs> สูบเท้าเราไว้สลับกันนะครับ เห็นไหมครับเวลาเราเลี่ยมลูกอม หรือเสียนพ่อแก่พ่อแก่ที่ต้องใช้ความนูนสูงๆเนี่ยครับ ถ้าเราไม่มีสูบพวกนี้มันดันไม่ขึ้นหรอกครับแอร์ปั๊มดันดันไม่ขึ้นนะครับนี่ผมไว้สลับนะครับแอร์ปั๊มถึงเวลาเราก็ถอดสายสลับแค่นั้นเองครับ ถอดสายจากสูบสลับเข้ามาแอร์ปั๊มใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับ นี่ครับ ร้อยเดียวครับคุ้มมากนะครับซื้อมาเราก็เอาเชือกนะครับมัด รัดช่วงนี้สักหน่อยเพราะเวลาเราถอนเท้าขึ้นเนี่ยมันดีดเพิ่งมานะครับ มันดีดแรงเกินไปนะครับแล้วมันจะส่งผลให้ หลุดจากเท้าเราได้และสองตัวล็อกสลักตรงนี้จะหลุดจะหลุดนะครับ ตัวล็อกตรงนี้มันชอบพังนะครับอันที่แล้วมันมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ นี่ครับ เราต้องรัดเหนียว ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ให้เขาดันสุดถ้าดันสุดนะครับช่วงที่เราปล่อยแรงๆเนี่ย นะครับสลักตรงนี้หลุดได้เลยนะครับที่เขาเชื่อมมานิดหน่อยนะครับหลุดแล้วพังเลยนะครับ เนี่ยครับ จุดนี้ เราก็ลัดซ้ายลัดขวาอย่างนี้นะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับ ครับเพื่อนๆซื้อเลยนะครับแล้วเราจะตัดปัญหาได้นะครับดีกว่าเราไปดันนูน ด้วยระบบน้ำยาแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับการต้องเจาะรังผึ้งเติมน้ำยาแล้วก็ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างมันนะครับมันก็ปัญหามันเยอะนะครับนี่เหยียบเลยนะครับ เหยียบอย่างเดียวเลยครับเพื่อนจะเอานูนแค่ไหนนะครับจัดไปแล้วครับ ช่วงลมนะครับ กว่าจะมาถึงรูตรงนี้เราก็อย่าให้มันมีรอยรั่วมันจะได้ดันนูนดีๆนะครับ นี่ครับยังเสียนพ่อแก่ตรงนี้เห็นไหม ดันด้วยสูบนะครับ นี่ครับความหนาที่เราต้องเสริมขึ้นมานะครับ ถ้าเราใช้แอร์ปั๊มยังไงก็ไม่ขึ้นครับ อันนี้เหยียบด้วยสูบนะครับ นี่ครับ ด้านหลังแล้วก็ ทำเรียบๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จัดนูนแล้วแต่ชอบนะครับ หรือเราจะใช้แกนกลางที่หนากว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ตัวนี้ลูกค้าขอแกนกลางเจ้าตัวบางสี่มิลนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องยก หนุนแกนตัวผู้ขึ้นแล้วก็ใช้สูบเหยียบช่วยนะครับ ลูกค้าอยากได้แกนกลางแค่สี่มิลนะครับ นี่ครับครับเดือนนี้ก็ครบรอบ สองปีนะครับกับการอาชีพเรียนพระนะครับเพราะว่าผมเข้ามา วันที่สิบสี่ สิบสี่ กุมภาพันธ์หกสองนะครับกว่าจะได้เลี่ยมที่ตลาดลงเป็ดก็นู่นแหละครับเดือนพฤษภาหกสองนั่นเองนะครับ มันมีเวลาช่วงที่ขาดหายไปก็คือมีนาเมษานะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ วิ่งหาทำเลแล้วก็ลองทำเลด้วยนะครับก็อยากจะมาแนะนำในเรื่องของในส่วนของการหาทำเลในการเลี่ยมพระนะครับ มี มาแรกๆผมก็วิ่งไปนู่นแล้วครับตลาด ไปวัดตำลุ กะว่าจะเลี่ยมในวัดนะครับเลี่ยมในวัดแล้วก็วัดหลวงพ่อนอนนะครับเขาก็มีคนเลี่ยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ก็เลยได้ไปลองเลี่ยมที่ ที่เคยอยู่เก่านะจะเป็นแพร่กษาซอยสิบนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านสวัสดีนะครับหมู่บ้านสวัสดีแพร่กษาซอยสิบมันจะมีเซเว่นอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับก็เลยไปลองตั้งโต๊ะเลี่ยมอยู่นั้นประมาณสองอาทิตย์นะครับ มันจะมีร้านค้าหน้าตลาด ร้านค้าหน้าเซเว่นนะครับประมาณสิบกว่าร้านนะครับรู้สึกว่าตอนนั้นเฮียเขาให้ให้เลี่ยมฟรีนะครับเพราะว่าเขากำลังจะเพิ่งเปิดตลาดใหม่เขาลองเลี่ยมฟรีนะครับตอนปีหกสองนะ แล้วก็ได้วันเงินกลับบ้านวันละร้อยสองร้อยอยู่งี้แหละครับประมาณเกือบสองอาทิตย์ ก็เลยไม่ไหวแล้วครับ ตลาดเราก็ควรเลือกตลาดที่ นะครับเขามี คนเยอะแล้วนะครับมีการพัฒนาแล้วหรือว่า ตลาดที่มันมีคนเยอะเดินมาเดินไปซื้อของเยอะแยะนะครับเราก็ควรเลือกตลาดที่ เป็นลักษณะนี้ก่อนเพราะว่าเราฝึกใหม่เราควรที่จะ มีความพร้อมในเรื่องของตลาดนะครับถ้าเกิดว่าเราเก่งแล้วหรือว่ามีลูกค้าเยอะแล้วหรือว่ามีงานออนไลน์เยอะแล้วเราอยู่ที่ไหนเราก็เลี่ยมได้ครับไม่ว่าจะเป็นที่ห้องหรือว่าจะเป็นในซอยนะครับในซอยเราก็จะสามารถเลี่ยมได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้เป็น ในเรื่องของประสบการณ์นะครับ ที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆต้องพลาดนะครับเพราะว่าผมอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ ในในจุดที่หน้าหมู่บ้านสวัสดีมันก็ไม่ได้เกิดอะไร ดีขึ้นเลยนะครับเพราะว่า ตลาดเขาเพิ่งเพิ่งจะเริ่มเปิดนั่นเองนะครับ ถามว่าเลี่ยมพระจะรวยไหมนะครับมันต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเลี่ยมพระอย่างเดียวไหมครับถ้าเลี่ยมพระอย่างเดียวเราก็อาจจะมีกินมีใช้ให้ครอบครัวได้อยู่แบบสุขสบายนะครับไม่ถึงกับรวยเหมือนสสนะครับเพื่อนแต่ว่าถ้าเรามีการทำการค้านะครับโดยการเพื่อนๆขายอุปกรณ์นะครับขายขายสร้อยขายอะไรต่างๆนะครับแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้จนถึงขนาดเปิดขาย เปิดการสอนนะครับเปิดสอนให้คนได้มีอาชีพนะครับเพื่อนๆก็จะมีรายได้เสริมเข้ามานะครับแล้วก็ขายวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ ทางวัดเขามีการ จัด จองเหมาวัตถุมงคลเราก็ซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับมันก็จะเป็นการค้าอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับถ้าเราเลี่ยมอย่างเดียวมันก็ได้นะครับวันละพันสองพันหรือว่าพันห้าหรือว่าเจ็ดแปดร้อยเนี่ยยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ ถามว่ารวยไหมแล้วจะเอาให้รวยเลยมันก็ไม่รวยหรอกครับแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ นะครับก็เป็นอาชีพที่พาครอบครัวเราไป ตลอดรอดฝั่งได้นะครับสำหรับอาชีพเลี่ยมพระเพื่อนๆไม่ต้องกลัวแล้วครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเรามีความตั้งใจแค่ไหนในการ เรียนรู้ในการที่จะฝึกฝนนะครับเราอย่าใจร้อนนะครับของมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับมันไม่ได้เป็นกัน เดือนเดียวเป็นกันเลยนะครับเราต้องค่อยๆศึกษานะครับแล้วก็เก็บเก็บความรู้เยอะๆแล้วก็ทำให้มันเยอะๆถ้าเรามีเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ไว้แล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆตั้งเป้าหมายไว้นะครับอย่าให้ไฟในดวงใจของเรามันมอดไปนะครับไฟที่มันเคยผุดอยู่แล้วก็ให้มันโชติช่วงชัชวาลไปเรื่อยนะครับถ้าเราเลี่ยมได้วันละสิบองค์สิบสององค์เมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆจะรู้เลยนะครับว่ามันจะรวยหรือไม่รวยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังฝึกแล้วเลี่ยมได้วันละองค์สององค์นะเพื่อนๆจะถอดใจแล้วเพื่อนๆจะคิดว่า มันไม่มีทางที่จะรวยได้กับอาชีพเลี่ยมพระ แต่ถ้าเพื่อนๆทำได้เมื่อไหร่นะครับสิบองค์สิบสององค์สิบห้าองค์เพื่อนๆจะรู้เลยว่า ใครบอกว่ามันไม่รวย มันเป็นไปไม่ได้มันต้องรวยได้นะครับรวยณที่นี้หมายถึงรวยแค่ไหนล่ะครับก็รวยที่ พอจะให้ครอบครัวเราไปได้โดยมีเงินเก็บเงินใช้นั่นก็คือรวยแล้วครับเพื่อนๆครับ สำคัญนะครับเราต้องมีน้ำใจให้กับช่างด้วยกันนะครับสวัสดีครับ